น็อต-ชมพู่กระเตงลูกแฝดเที่ยวทะเล แต่เหมือนงานนี้มีคนไม่อิน นานๆทีเราจะได้เห็นภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาสักครั้งสำหรับครอบครัวรังษีสิงห์พิพัฒน์ของนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิศรุตสามีสุดหล่อของคุณแม่ซุปตาชมพู่อารยาป๊าป๊าของน้องแฝดสายฟ้าพายุ เนื่องจากป๊าป๊าของน้องแฝดนั้นเป็นนักธุรกิจที่ต้องดูแลงานตลอดเวลาทำให้แฟนๆมักจะเห็นแค่สามคนแม่ลูกไปทำกิจกรรมกันซะส่วนใหญ่แต่ล่าสุดมีโมเมนต์ครอบครัวน่ารักน่ารักยกบ้านกันไปเที่ยวทะเล สี่คนพ่อแม่ลูก เที่ยวทะเลเกาะกรูด งานนี้นอกจากจะได้เห็นพ่อแม่ลูกพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว หลายคนยังเฝ้ารอความแซ่บของมามิชมอีกเช่นเคย แต่กว่าจะได้เห็นซีนนั้นก็แวะมาชมความน่ารักของน้องแฝดกันซะก่อน เมื่อป๊าป๊าน็อตเซลฟี่ภาพครอบครัว ขณะที่กำลังนั่งอยู่บนเรือ กลับโดนน้องพายุแย่งซีนเต็มๆจนแฟนๆ เห็นแล้วก็อดจะแซวน้องไม่ได้ว่ามีคนไม่อิน คาดว่าน้องอาจจะร้อนหรืออาจจะเพิ่งตื่นนอน หรืออาจจะเหนื่อยเพราะเดินทางก็เป็นได้ แต่ถ้าถึงหมายเมื่อไหร่คงจะสนุกและแฮปปี้กันทั้งครอบครัวแน่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ